อ่ะไปละอ่ะจับดีๆเอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น เอาขาขึ้นนะดูนดูนโอ้มีทั้งขี้วัวขี้ควาย ไม่มีไม่มี ดูน นกเอี้ยงเอ๋ยมาเลี้ยงควายเท่าควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโตใช่ไหม เดิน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  ว้า หนอ ใครนะใคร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 ไหนดูสิใคร ไหน อ่ะไหนลุงถ่ายหน้าจะชัดหน่อยดิโอ้คุณผู้ชมไม่ได้เห็นหน้าหนูเลยนี่ไง <laughs> อ่ะถอยหลังก่อนเดี๋ยวค่อยเดินต่อนะ เดิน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  <laughs> โอ้ก็ต้องพาเขาเดินเล่นอย่างนี้เลยช่วงเย็นช่วงเย็น วันพุธวันหยุดวันพุธวันหยุดนะพาเขาเดินเล่นเดินเดินเดินนี้ก็ให้ถ่ายรูปอย่างดีเลยนะ เอาโทรศัพท์มาทำไมหนูก็จะถ่ายลุงด้วยเหรอเฮ้ยคนเราดิเนาะอ่ะ หยุด stop ก่อนนะ เขาจะถ่ายลุงอีกแล้วโอ้ยเนาะ หน้าโอ้ยหน้า เนาะ ก็ตามมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โห <laughs> มาลุงถ่ายให้แล้วลุงถ่ายให้แล้ว นี่แหละไปได้ไหมไปได้ไหมเอา1 2 3เร็วพาไปดูบอลแล้วเอามาตามมาแล้วมาหาลุงแล้วมาหาลุง1 2 3 <laughs> เอาไปละว้าวเอาเราทำมาเล่นทำไมถึงหนอน่า รถมาแล้วรถมาแล้ว